อาจารย์ไปละจัดละจัดละจัดไป
สุราก็แปลว่าเราแต่พวกพี่ยังไม่เมาก็กินกันเข้าไป
เฮ้ย ไปมา
พูดจาแล้วก็ห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จแล้วก็ไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์ นี่เป็นแสงให้สาวๆคนโสดด้านหน้าเวทีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเอาเธอช่างเซ็กซี่ โอ้เธอช่างเซ็กซี่ที่น่ารักคิวของดูเด็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นน้องใหญ่มากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ ที่น่ารักคิวของดูเล็ก
จะชวนน้องไป
ไปเที่ยวที่ห้องพี่
จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองตัวน้องจะติดใจ
โอ้ยคนอะไรทำไมถึงงามงามงามมาที่มันอยู่ในชามชามชามมามีเพลงชาชาชาอยากจะชวนน้องไปดูมาเรามาไปดูกันลังละที่กับฮาวะแล้วก็โยกกันแล้วก็เต้นแล้วก็ลำเลยจะร้องเพลงว่าทำไมบอกว่าเธอจะเพิ่มเพลง
จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองตัวน้องจะติดใจ
ช่างเซ็กซี่ที่น่ารักคือของดูเด็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
น้องเป็นคนบ้านใดฟังได้มันก็ว่าไม่พอไอ้บ่มีตังค์ให้ใช้มีแต่เงินเซ็งตัวน้องจะไปไหม เอาเป็นไปตอนท้ายได้บ่ มักลายมักแหงผู้บ่ มักลายมักแหงผู้บ่ อายบ่แม่นไฮโซเจออายแต่ที่วงไฮโลมักเจ้าหลายคนก็ตาม โต
เอ้าตกลงตกละลงตกลงตก
ติงติงลิงติงติงติงไอวอความจริงเด้อบ่ได้
โอ้เธอช่างเซ็กซี่ที่น่ารักคือของดูเด็กดีแต่เธอน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นน้องใหญ่บอกกับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่เธอน่ารักคิวของตัวเล็กจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองตัวน้องจะติดใจ มากับพี่เสนอตัวจ้า
มากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
I miss you baby และบ้านน้องอยู่ไสให้ไปส่งไปเห็นส่งอกเอวเธอเด่นอย่างนี้แล้วก็จะอดใจไว้ทนไม่ไหวแล้วดิแล้วมันเป็นไม่น้องมีหลักก็ตามสบายถึงจะน้องคนงามไม่เผื่อไม่หลายคนละว่าแมนผู้เบาเท็ดดีไอมันคนจนเป็นผู้เบา ไปบ้าน
ขอถอยเหลือใจ
ขอเช็ด เช็ด เช็ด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 พี่
ตกลงตกอะไรตกลงตก
อยากเท่งติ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 งไอ้ว่าเดินได้
เธอจะเซ็กซี่ที่น่ารักอยู่ตรงดูเด็กที่ตัดตัวน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มาเพียงรองว่างก็จะติดใจ
เซ็กซี่ที่น่ารักคิ้วคนโตเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่รับน้องน้องจะติดใจ
มากับพี่เราน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ที่น่ารักคิ้วคนโตเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่รับน้องน้องจะติดใจ
มากับพี่เราน้องจะติดใจ ต่อด้วยเรื่องนี้ด้วยกันนะครับผมไม่สนิทปิดบทไม่สลดปิดคู่โบ
ช่วงนี้คนโสดต้องไปทีเสียงหนึ่งทีนะเพื่อนจ๋า เอาเฮ้ย มันมีใครโสดเลยปะเนี่ยฮะ
One two three
ชีแมนดึงน้องมาสอนมาใส่ชีแมนดึงน้องแล้วมาสอนมาใส่เธอจะไปที่ไหนมันมาเก่งใครเธอจะไปที่ไหนมันมาเก่งใครสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจที่น้องมาสอนมอใส่ที่น้องมาสอนมอใส่
น้องสอนพี่เบียดน้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่เบียดน้องสอนพี่บิด น้องสอนพี่เบียดน้องสอนพี่เบียดน้องสอนพี่เบียดน้องสอนพี่
ที่แมนเอานี่คุณไม่ที่ไปเกอร์ฝากขับแกปิดกูได้ใช้เนอร์ข้าวความแรงแต่ไม่ใจนานเนอร์อยากขับตามกูเร็วไว้ซ้ายเกอร์เวโปรเจคเตอร์อยากกูได้มึงก็มาเมโปสิ่งที่กูยังมือแรมโบ้ทุกนั้นพวกกูจะมาเอโซ่เดี๋ยวรถฮิตโดเซนโตแล้วตามถ้าเธออยากซิ่งจะลืมเธอนั้นไปเดี๋ยวรับเธอให้ไปลูกโนสนโนแค่โนแค่โนแค่แค่
ชวนแม่หนูน้องมาสอนมอไซค์ชวนแม่หนูน้องมาสอนมอไซค์แต่จะไปที่ได้มือไกลไกลแต่จะไปที่ได้มือไกลไกลสัญญาว่าพี่จะไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์เอาไหม
น้องสาวพี่บิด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  น้องสาวพี่บิดน้องสาวพี่บิดน้องสาวพี่บิดน้องสาว
พี่แจ๊ดน้องแรกเทียบเจ็ดรุ่น6 7นี่สี่วาวนั่นชัดเจ็ดรออากงปิดสุดบอกน้องสอนฟังเวแม่บ้านนี่ของใจอะไรใจสุดสองถึงตากินสักวันแม่นี่เรียมสองกันยับตึงจับยาวน้องยาวแล้วไม่มีการที่โดนดักกดกันนั่นนั่นเราไม่หลังมาฝั่งน้องเราอยากที่นี่จับน้องน้องที่ปักน้องน้องหลัง
ชีแมนดึงน้องมาสอนมอใส่ชีแมนดึงน้องแล้วมาสอนมอใส่เธอจะไปที่ไหนมันเก่งไหมเธอจะไปที่ไหนมันเก่งไหมสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจที่น้องมาสอนมอใส่ที่น้องมาส จะพาไปซิ่งจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินและจริงปะคะ มันอยู่กับหนูไปสับสนว่าฉันบริษัทหลอนน้องตั้งตาคอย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 มีคำ
น้องสอนพี่เบียร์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  น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่น้องสอนพี่เบียร์
เอาบิดเข้ามาบิดเข้าขาวบิดทุ่งสุดแล้วก็บิดทุ่งสาวบิดไทโลบิดลูกเต๋าบิดปลาทูแล้วก็บิดลูกเต๋าบิดกันปลาบิดกันปืนกากาเฉยแล้วก็บิดกระพือเป็นความฉันแล้วได้ยังต้องบิดดูรวย
มาสอรี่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 จับไปชนหัวตามเดือดก็บิดคนนั้นก็บิดคนนี้ก็บิดเดี๋ยวบอกพี่บิดยอด
ที่แม่นุ่นน้องมาสอนมอใส่ใช่แม่นุ่นน้องแล้วมาสอนมอใส่จะไปที่นี่มึงก็ไม่ไปจะไปที่นี่มึงก็ไม่ไปสัญญาว่าปีจะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจขี้น้องมาสอนมอใส่ขี้น้องมาสอนมอใส่จะพาไปซิ่งกันจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินและจริงหรือเปล่า ตัดอยู่กับหนูวิสาสนอยู่บนถนนวิสาหลอกน้องตั้งตาคอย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 มีคำ
น้องสอนพี่เบียร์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  น้องสอนพี่เบียร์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  ปิดได้หมดชูหัวชอบมีผัวเป็นนักร้อง มา ดีดีจ้ะ เปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อย
ปิ๊กจริงมันมาเลย
เปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อย
อาจารย์ไปในช่วงนี้ร่วมสมัยกับเรามังคุเทศ
ปียักษ์วลาสุสิแล้วให้ตายเถอะปียักษ์วลาสุสิแล้วให้ตายเถอะสิ้นใจไม่นานก็หูไม่เป็นนุ่นแล้วมีเป็นอย่างนี้ แล้วตอนนี้ก็ต้องเวียนแต่โซ่ปล่อยตัวละคนเมียไปจะดีกว่าเรื่องที่แล้วแล้วที่ เดี๋ยวเธอจะหาว่าน้ำไม่กันไม่ได้นะ เปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อย เปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อยเปิดประตูให้ปิ๊กหน่อย ไม่มีผัวไม่มีเมียส่งเสียงดังเทโวย ปียักษ์วลาสุสิแล้วให้ตายเถอะปียักษ์วล แล้วตายที่ทำไม่ได้ก็รู้ไม่เป็นมนุษย์แล้วมึงอย่าดึงยาวมาเพราะตอนนี้ก็ต้องปีบไปสองปล่อยมึงมาคนเดียวไม่จะดีกว่านี้ที่มึงแล้วมึงแล้วไม่ได้มาเดี๋ยวเธอสั่งมาวันหาไม่เป็นไม่ได้นะ โดนโดนโดนเลย โยมาดิ โยมาดิ
เอาแจ็คเป็นคาวบอยนั่นหลักออกจากปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกของบนหอคอยขอใจช่วยเหลือจากคาวบอย แต่มาถึงดอกอ้อไม่ก็เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดกอกรรมไม่มีสาพันทอดเออ เว้ยน้ำไม่เป็น ตามใจยิ้มหัวเราะสะใจและเจ้าหญิงเธอนิ่งถอนหายใจวันแรกคาวบอยหนุ่มรีบกลับไปและแจ็คได้กลับพบปะมาใช้ได้เล่นว่ายน้ำ20 ปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีและบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้และจะไปช่วยผู้หญิงยินดี
ช่วยด้วยจะช่วยด้วยกับมาลังขอน้ำมวยน้ำตาตาตาตะมวยตกมือตกมือแจ็คมาถึงนางโนโนเย่ที่จะตายน้ำอย่างเช่ถ้ารวยว่ามีจระเข้ รามอยตายอย่างชอรามลาก็ขอทิ้งแต่มารามวยตกลงปุ๊บเล่นยานรักสักโยก โยกไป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 
เอาฉันนั้นเป็นคาวบอยออกจากปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขโมยหอคอยคอยจะช่วยเหลือจากคาวบอย
ช่วยด้วยจะช่วยด้วยมาคอยมาลังคนละเว้ยแล้วก็ตะเภาตะมวยบอกว่าอยู่บนกระห้วย
แต่มาถึงน้องอ้อไม่ก็เจ้าหญิงคงจะไม่รอดแล้วบอกไม่มีสาบานโทษนะ
โอ้ยน้ำไม่เป็น
ตามใจยิ้มหัวเราะสะใจเจ้าหญิงเธอนิ่งถอนหายใจวันแรกคาวบอยหนุ่มรีบกลับไปฉันได้กลับพบปะมาใจได้เล่นว่ายน้ำ20 ปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีแต่บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยผู้หญิงยินดี
ช่วยด้วยจะช่วยด้วยกับไปมาลังคนละมวยแล้วก็ตะเภาตะมวยบอกว่าอยู่บนกระห้วยแจ็คมาถึงนางโนโนเย่ที่ก็ตายน้ำอย่างเช่ถ้ารวยว่ามีจระเข้ รามอยตายอย่างชอรามลังก็ขอทิ้งแต่มาลามุยตกลงปุ๊บกูขึ้นยายกยกยกไป มา
แจ็คเป็นคาวบอย
ยกไป
แจ็คเป็นคาวบอย
ใช่พี่มองดีใจคุณซื้อจะอยู่ที่ไหนบ้าง
ได้ยังไงว่ารถของพี่คือมอเตอร์ไซค์ลองพี่เพิ่งลงมาไป รถซื้อกันแล้วจะไปแรงได้ยังไงว่ารถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ
รักพี่ดูอันตรายละมากับเพื่อนหรือมากับใครพี่ได้อยู่กับใครหรืออยู่ที่ไหนนี่เป็นยังไง มาก็ไม่อาจทำตัดตับแบบนี้คงทนไม่ไหวถ้าไม่ตายได้ไหมว่าจะหนาวจะหนาว
สายทองรถมันมอดิฟายไม่รู้จะดีกับใครแต่ก็ไม่เข้าใจ ใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไรรถพี่ไม่เท่าไรรถพี่ไม่ได้รัก
รถซื้อกันมาสับไปแรงได้ยังไงเราต้องมีแก้มเราต้องใส่ล้อพี่ไม่รู้มาไหมรถซื้อกันมาสับไปแรงได้ยังไงเราต้องมีมันไม่เท่าไรพี่ก็ยังไม่เข้าใจ
เธอสวยทำเอาผมหลงจะไม่ให้หลงได้ก็คงไม่ใช่อยากชวนเธอมาที่มาก็จะมีพ่อแม่ผมไม่ถนัดไม่ว่าพี่ของเธอไม่ชอบตลกจะต้องการเงินสักก็เดินไปบอกได้อยากเจอเธอแรงจะหมดผมโดนตลกสัปดาห์ไม่ได้
ใส่ทองรักพี่มอดีไฟ มันจะเป็นกับใครใจก็ไม่ขึ้นซาจะดัดจะใจชาใจพี่ผมเก่งเท่าไรโอ้ยรักพี่ไม่เท่าไร รักพี่ไม่ได้เว้ย
รถซื้อกันแล้วจะไม่แรงได้ยังไงว่ารถของพี่คือมอเตอร์ไซค์ลองพี่เพิ่งลงไปรถซื้อกันแล้วจะไม่แรงได้ยังไงว่ารถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจรถซื้อกันแล้วจะไม่แรงได้ยังไงว่ารถของพี่คือมอเตอร์ไซค์ลองพี่เพิ่งลงไปรถซื้อกันแล้วจะไม่แรงได้ยังไงว่ารถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ
รถแกงจะไปแรงได้ยังไงรักของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ละเอาไปเพื่อมาไม่ รถแกงจะไปแรงได้ยังไงรักของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองยังไม่เข้าใจ คนโสดคนโสดลุกขึ้นมามาลุกขึ้นลุกขึ้นมาเด้ เดี๋ยวเอาไปในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมปีชนโป
อะไรเสียงอะไรจริง
เดินกับมาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะนึกถึงเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะได้บอกฉันเลยฉันจะหาให้เธอก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่ร้ายที่จะไม่มีวันมาทอดมาทิ้งให้เธอก็ไปนั่งเสียใจที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดเลยในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันปีปน ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลือ อะไรนะเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลยเศรษฐกิจจะไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเอาอย่ามาแพ้เงินทองไม่พอใช้สมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายใน
รอมองกันที่ใจมองถึงข้างใน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดและในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด
เอาชูมือขึ้นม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 าแล้วก็เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเฮ้ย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 
ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองฉันมอง จ้องฉันมาเป็นเธอไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาเอา
ยังจะได้ไม่ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
ฉันไม่ได้มีเหมือนใคร
อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงก็ไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันมี
มาเจอกับเธอในวันที่ฉันนั้นเหลือแต่ใครเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากของอยากมาแพ้เงินทองไม่พอใช้มองกันที่ภายนอกมึงมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันมี
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ไม่มีแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันมี
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรอบนี้กันเองนะครับ ก็เรียกว่าจัดให้ตามคำแนะนำที่ขอขึ้นมาด้วยนะครับในทางด้านของแรปเขมรกันเองนะครับแนะนำกันมาก็จัดกันให้นะจัดกันให้ด้วยนะครับในรอบที่ผ่านมากันด้วยเองนะครับให้ได้ร่วมสนุกกันนะร่วมสนุกกันนะครับนะนำเสนอกันไปด้วยนะครับนะครับในรอบที่ผ่านมากันนะครับนะขอบคุณด้วยกันเรียกว่ายังหนาแน่นหนาตากันอยู่พอสมควรนะครับทางด้านของมิตรรักนรำหลายๆท่านกันด้วยนั่นเองยังไงก็